สวัสดีค่ะ พบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะ จากช่องนานามากับดวงนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงของชาวราศีพิจิกนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคม หรือมีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีพิจิกนะคะ การทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คลิปจะออกมาช้านิดนึงนะคะ เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะ เพราะว่าฉะนั้น เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีตรงกับบางท่าน และไม่ตรงกับบางท่าน หรืออาจจะตรงเป็นบางเรื่องและไม่ตรงเป็นบางเรื่องนะคะ นะ ใครที่ เอ่อ จะนำคำทำนายคลิปนี้ไปตัดสินใจเรื่องราวสำคัญสำคัญนะ ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็ไปฟังดวงของชาวราศีพิจิกกันเลยค่ะ ไพ่ในตำแหน่งตัวตนได้ไพ่หนึ่งดาบนะ ชาวราศีพิจิกนะ บางท่านอาจจะมีเกณฑ์นะคะ ได้ไปหาหมอบางท่านมีเกณฑ์ผ่าตัดนะคะ แต่ผลการผ่าตัดของท่านนะ ปลอดภัยค่ะ บางท่านอาจจะได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคดีความนะ และมีการตัดสินใจจาก เอ่อ คนมีสีค่ะนะ อำนาจการตัดสินใจนะ จาก เอ่อ ตำรวจทหารทนายความอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณเนี้ยค่ะ ไพ่ในตำแหน่งขยายตัวตน คุณได้ King of Wands นะ คุณมีเกณฑ์จะมีการเดินทางค่ะ นะ เป็นไพ่ขยายนะเนี่ยค่ะ มีเกณฑ์การเดินทางเพื่อไปรับการผ่าตัดนะ เพื่อไปวิ่งเต้นอะไรบางอย่างนะ สำหรับบางท่านนะคะ อันนี้อาจจะลีลาชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ใบที่สามค่ะ คุณได้ไพ่ Page of Wands ค่ะ คุณจะได้รับข่าวดีค่ะ เนี่ยค่ะ ข่าวดี เอ่อ อันเนื่องมาจากเหตุนี้นะคะ คุณ ถ้าคุณได้รับการผ่าตัดนะ คุณจะมีข่าวดีนะ สำหรับใบที่สามค่ะ ไพ่เด็กถือไม้เท้านะ คุณจะได้รับข่าวดีอะไรบางอย่างนะคะ อาจจะเป็นข่าวดีนะที่มีการรักษาที่ปลอดภัยมาก็ได้นะ จาก เอ่อ คนในครอบครัวของคุณหรือไม่ก็อาจจะเป็นตัวคุณเองค่ะนะ ไพ่ในตำแหน่งที่สี่นะคะ ได้สองไม้เท้าค่ะ สองไม้เท้านี้นะ อยู่ในตำแหน่งที่สี่ คือตำแหน่งคนรักคู่ครองค่ะ หรือใครที่เป็นโสดนะ คุณจะได้พบปะกับ เอ่อ คู่ของคุณค่ะ คุณจะมีการติดต่อ ประสาน เอ่อ ประสานงานจากคู่ของคุณนะคะ คุณอาจจะติดต่อกันทางโลก โลกออนไลน์ค่ะ นะ ไพ่ใบนี้เป็นการสื่อสารออนไลน์นะ คุณอาจจะได้พบเจอคู่ของคุณมาจากช่องทางสื่อสารออนไลน์ค่ะ ใครที่ไม่โสดนะ ใครที่ไม่โสดนะ ทายว่าคนรักของคุณอาจจะมีการทำงานเสริมงานเพิ่ม ซึ่งเป็นงานออนไลน์นะ แล้วก็มีงาน อาจจะมีงานประจำอยู่ด้วยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เป็นงานเสริมนะคะ ไพ่ใบที่ห้านะคะได้ไพ่เด็กถือเหรียญค่ะใบที่ห้านี่ก็คือฐานดวงหรืออดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะมีโชคมีลาภนะหรือมีสิ่งดีๆมีคนนำของฝันของฝากนะ แก้วแหวนเงินทองนะเอ่อเด็กถือเหรียญนี่นะอาจจะมีเด็กนะมามอบโชคให้คุณนะผ่านมาแล้วอาจจะเป็นงวดที่ที่ผ่านมาแล้วนี่ก็ได้ค่ะหรือข่าวดีๆนะคะบุตรหลานบริวารสอบได้เอ่อเกรดดีๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะสอบเข้าโรงเรียนดังๆได้อะไรเงี้ยค่ะคุณจะได้รับรับข่าวดีนั้นนะคะ นะบวกกับ บวกกับหนึ่งไม้เท้าใบนี้เลยนะคะนี่ค่ะ เนี่ยค่ะ เพราะ บุตรหลานของคุณอาจจะ สอบได้เข้าที่ดีๆแล้วก็เนี่ยมีทั้งเหรียญทั้ง ทั้งข่าวดีๆเข้ามาเลยนะคะ ไพ่ในอนาคตที่จะถึงนี้นะคะคุณจะมีความอึดอัดใจอะไรบางอย่างนะได้ไพ่แปดดาบนะคะไพ่แปดดาบหมายถึงความอึดอัดใจนะ เอ่ออะไรบางสิ่งบางอย่างเนาะอาจจะเป็นในเรื่องของการงานก็ได้ค่ะ ใบที่ เจ็ดนะคะเอ่อ ความคิดภายในใจนะช่วงนี้นะคุณคิดถึงเรื่องรายจ่ายค่ะคุณมีรายจ่ายรอบตัวที่ค่อนข้างเยอะนะคะรายจ่ายในชีวิตประจำวันนะคะรายจ่ายที่ต้องจ่ายรายจ่ายจากการดูแลบุตรหลานบริวารนะค่าเทอมบุตรหลานบริวารก็ได้เนี่ยค่าค่าเทอมค่าเล่าเรียนนะคะเนี่ยค่ะพอลูกหลานสอบได้คุณก็มานึกถึงค่าเทอมอะไรประมาณเนี่ยค่ะ นะรายจ่ายเพิ่มขึ้นนะคะประมาณนี้เนาะแล้วคุณก็เลยอยากจะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ ตำแหน่งบ้านของคุณดีมากค่ะนะคะ เนี่ย นะจะมีคนเดินทางมาหาคุณนะหรือคุณ อาจจะเดินทางนะอาจจะไม่อยู่บ้านนะคะแต่ว่าเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านนะเนี่ย ให้คุณดีมากเลยนะคะอย่าลืมทำบุญแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านของคุณนะคะแต่ถ้าคุณเดินทางนะคุณไม่อยู่บ้านนะให้คุณซื้อลอตเตอรี่กับคนขายที่เป็นผู้ชาย นะคะแล้วก็ไปซื้อในต่างถิ่นต่างแดนสิ่ง ซื้อในที่ที่คุณไปนะคะคุณอาจจะไปไหว้พระนะคุณอาจจะไปขอพร อะไรต่างๆนะต่างถิ่นต่างแดนที่คุณไปนะให้เสี่ยงหยิบ นะเลขไว้แต่เลขที่คุณจะเสี่ยงก็คือเลขทะเบียนบ้านนะคะเพราะว่าใบนี้อยู่ในตำแหน่งของทะเบียนบ้านค่ะ นะ ความคิดภายในใจนะคุณได้ห้าเหรียญ ต้องดูคู่กับใบนี้ค่ะ คุณมีรายจ่ายเยอะคุณก็เลยทำงานหนักนะเนี่ยแล้ว ตอนนี้คุณไม่ได้หวังโชคลาภอย่างเดียวคุณลงมือทำด้วยนะในเรื่องของโชคลาภคุณก็หวังอยู่เนาะแต่ว่าคุณอะลงมือทำด้วยนะคุณทำงานอย่างหนักเลยเพราะว่าคุณมีภาระค่าใช้จ่ายเยอะนะคะเนี่ยค่ะเจ็ดไม้เท้าค่ะ แล้วลงแบบโอ้โห หามรุ่งหามค่ำเลยนะประมาณเนี้ยค่ะ ไพ่ในตำแหน่งอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคุณได้ไพ่ เอ่อจัสติกนะคะเป็นไพ่ประจำราศีตุลขึ้นมาอีกแล้วไพ่ใบนี้หมายถึงความยุติธรรมนะหมายถึงคุณมีเกณฑ์นะอาจจะขึ้นลงขึ้นศาลขึ้นลงพักหรือมีการเซ็นเอกสารสัญญาอะไรบางอย่างนะ นะบางท่านนะบางท่านอาจจะมีการ อยากจะไปเช่าซื้อหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็มีการเซ็นเอกสารสัญญานะคะนะเป็นผู้ค้ำประกันก็ได้เป็นผู้ซื้อเองก็ได้นะคะการที่จะเป็นผู้ผู้ค้ำประกันนะให้ระวังด้วยนะเพราะมันมีไพ่อึดอัดใจเหมือนคุณไม่ได้อยากไปค้ำประกันนะ แต่ว่าก็เสียไม่ได้อันนี้ให้ดูคนด้วยคนที่คุณจะไปค้ำประกันนะคะว่าเขาเครดิตดีไหมนะเพราะว่ามันจะมีหลายๆเคสนะที่เราไปค้ำประกันแต่เรากลายเป็นว่าเราต้องเป็นคนจ่ายซะเองเพราะว่าคนที่ซื้อเขาเขาไม่ส่งต่ออะไรเงี้ยนะเรื่องมาเลยมาถึงเรานะอันนี้ให้ระวังด้วยนะคะ ไพ่ขยายคู่ครองคนรักนะคะคุณได้ไพ่เนี่ยค่ะ King of Wands นะ เอ่อคนรักของคุณจะมีการเดินทางแบบเร่งรีบเร่งด่วนนะจะมีเรื่องด่วนเข้ามานะคะ นะหรือหรืออีกในนึงอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้คุณก็มีการเร่งรีบเร่งด่วนนะมีเรื่องเร่งด่วนให้ต้องเดินทางกระทันหันนะอันนี้ให้ระวังด้วยนะระวังอุบัติเหตุด้วยถ้าเดินทางแบบเร่งด่วนขนาดนั้นหรือคุณอาจจะไปกับแฟนของคุณก็ได้กับคู่ของคุณก็ได้นะคะ ไพ่ขยายการงานการเงินนะคะใบสุดท้ายแล้วนะคุณได้ไพ่สามดาบนะ การงานการเงินนะคะ การเงินตอนนี้เหมือน ดาบทิ่มแทงหัวใจคุณเพราะว่าการเงินยังไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่เนาะประมาณนี้ค่ะถ้าเป็นเรื่องการงานอาจจะมีคนที่ไม่หวังดีเนาะไม่หวังดีต่อหน้าดีกับเราลับหลังก็แอบแทงนะคะ แอบแทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจประมาณเนี้ย <laughs> นะคะระวังด้วยนะคะระวังเอ่อหอกข้างแคร่คนที่เรารักนะคนที่เรารักแต่เราไม่รู้ว่าเขารักเราไหม เราแอบคิดอยู่ว่าเขารักเรานะแต่เขาอาจจะไม่รักเราก็ได้เพราะมีปัญหาเขาอาจจะแบบเหมือนแว้งกัดเราก็ได้นะคะเนี่ย นะมันมีอะไรที่แทงหัวใจคุณอยู่ในเรื่องของการงานนะคะเพราะฉะนั้นให้คุณประคับประคองตัวเองนะคะแล้วคนไหนที่คุณคิดว่าไม่โปร่งใสแล้วก็ ไม่รักคุณจริงนะคะอันนี้คุณอย่านำความลับ เกี่ยวกับตัวคุณเองหรือว่ากับเรื่องงานบางเรื่องที่ไม่สามารถบอกใครได้ ไปบอกกับคน คนหลายๆคนเนาะประมาณเนี้ยนะคะเพราะว่าความลับจะไม่เป็นความลับอีกต่อไปนะคะ โอเคนะคะสำหรับสิบสองใบในฐานดวงเราก็ดูครบแล้วนะคะมาดูว่า ในเรื่องของสุขภาพคุณมีไพ่ดาบเต็มเลย คุณมีไพ่ดาบบานเลยนะคะเนี่ยค่ะไพ่ดาบคือธาตุลมนะคะ แต่มันลมเสียมากอารมณ์ร้อนมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็ให้ระมัดระวังเนาะ นะไพ่ดาบยังหมายถึงอุปสรรคนะค่อนข้างจะอุปสรรคหลายหลายอย่างเหมือนกันนะคะ คุณมีไพ่ไม้เท้านะเท่ากับคุณมีธาตุไฟ อ่าคุณมีธาตุลมกับธาตุไฟแล้วนะคะคุณมีไพ่เหรียญนะ คือคุณมีธาตุดินนะคะ แล้วก็ คุณไม่มีไพ่ถ้วยเลยนะคะ คุณไม่มีไพ่ถ้วยเท่ากับว่า ไพ่ถ้วยหมายถึงตัวแทนความรักนะคะคุณไม่ค่อยสนใจในเรื่องของความรักเท่าไหร่นะตอนนี้ประมาณนี้ค่ะคุณตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินอย่างเดียวเลยประมาณนี้ค่ะ คุณเอ่ออยากได้เงินแล้วก็งานนะงานคือเงินนะในความคิดของคุณนะตอนนี้นะคะ สำหรับสีเสริมดวงนะคะสีเสริมดวงแดงเขียวค่ะ แดงเขียวดำเทาค่ะ สีเสริมดวง แดงเขียวดำเทา สำหรับเลขหน้าไพ่นะคะ สองเจ็ดเจ็ดสองค่ะสองห้าห้าสองค่ะ แล้วก็หนึ่งหนึ่งค่ะ แปดหนึ่งหนึ่งค่ะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับดวงของชาวราศีพิจิกนะคะในช่วงเดือน เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะเป็น ราศีสุดท้ายนะคะของการทำนายเดือนเมษายนแล้วนะคะเพราะว่าเราเริ่มต้นที่ราศีธนูเป็นราศีแรกนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะก็อย่าลืมกดไลค์นะกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องนานามากับดวงนะคะและอย่าลืมนะคะว่าไพ่ยิปซีแค่ชี้นำพฤติกรรมเปลี่ยนชีวิตค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ